ผัดด้วยกระทะตาตีมือร้อนเร็วร้อนแรงร้อนไว ครับ ตาเอาไว้นี่พี่หน่อยดิ ตาหลิว ร้อนเร็ว เอาละครับ พร้อมแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผมแม็กครับผมโกเล็กสุกี้ฮ่องกงศาลายานะครับ เดี๋ยวผมขอส่งคืนไมค์ให้คุณกรณ์นะครับกรพัฒน์รักกตัญญูนะครับผม
แต่ไม่เหมาะกับทางร้านอาหารมากเลยครับ อ่า คุณแม็กวันนี้ผมอยากจะถามเรื่องอ่าประวัติความเป็นมาในการก่อนจะมาเป็นโกเล็กสุกี้ฮ่องกงเนี่ยช่วยเล่าหน่อยได้ไหมครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็ จุดเริ่มต้นเลยก็คือ มาเปิดร้านขาย แล้วก็มีอยู่เมนูหนึ่งก็คือตอนนั้นเป็นงานเทศกาลกินเจ เขาก็ เราสามารถผัดเก่งอ่ะ เขย่ากระทะได้ เราก็เลยขายผัดหมี่เอ่ออะไรนะยายากิโซบะอ่าเป็นยากิโซบะเทศกาลกินเจแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์เนอะ เราก็ใส่กะหล่ำปีใส่แครอทใส่ ใส่ผักแล้วก็ใส่เห็ดอะไรแค่นี้เนอะ แต่ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ยากิโซบะแบบ เออ ใส่เนื้อสัตว์กัน นะ แบบว่าใส่เครื่องทะเลมีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูหมูนุ่มนะ เอาแบบสไตล์ที่ผมเคยขายตอนเริ่มต้นเลยนะ เป็นแบบว่า ไฟลุกเลย
ย้อนย้อนย้อนกลับไปสู่วันแรกที่ขายเลยนะครับโอเคสวัสดีคนดูสองท่านนะครับ
ใช่ครับ สวัสดีคุณดูสองท่านนะครับ
แล้วไม่
ครับคุณกรณ์ถือไว้เลย ใช่คุณกรณ์ยื่นเข้ามาได้เลยเนี่ย
โอเคครับผมได้ครับ
ยื่น เพราะว่ามันยาวเหลือใช่ไหม
โอเคได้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 
ยื่นไมค์ ยื่นไมค์เข้ามาได้เลย
โอเคครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่มมาเลยอันดับแรกเรา ยากิโซบะนะ ก็เป็นเส้นยากิโซบะนะครับ ก็ คุณกรพัฒน์ก็แนะนำให้ผมใช้ยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับยี่ห้อนี้ผมว่าดีที่สุดในท้องตลาดขณะนี้เลย
เมื่อกี้ผมใช้สีเหลืองนะก็คือผมก็มองว่าโอเคถ้าสีเนี้ยแล้วดูท่าเนี้ยน่าจะอร่อยเลยล่ะ ผมจะใช้ครับอันนี้หนึ่งกิโลนะคุณกรณ์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
กิโลผมใช้สักครึ่งโลพอนะ
ได้ครับได้
ผัดกระทะเดียวนะ
ได้ครับ
ผมจะเอาออกมา แกะเขาเลยยี่ห้อไหน แคปจอดูกันนะครับแคปจอได้เลยนะครับ
ซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ซื้อได้ที่แมคโครนะโอเคแมคโคร
แมคโครโลตัส
ได้ก็ลองห้างสรรพสินค้า ครึ่งโลนะ ก็ครึ่งถุงนะโอเค ก็ ไม่เป็นไรครับคุณกรณ์ผมว่าน่าจะได้ยินนะผมจะพูดเสียงดังฟังชัด
โอเค
เพราะเรามีไมค์อยู่แล้วนะ
ครับผม
โอเค
ขั้นตอนแรกทำยังไงดี
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกก่อนนะ
อ่าลวกครับผม
นะ เราควรจะล้างก่อนดีไหมครับ
ไม่ต้องครับ
ลวกเลยนะ
ลวกได้เลยครับสะอาดสะอาด
โอเค โอเคลวกได้เลยนะ
สวัสดีคนดูหกสิบเจ็ดท่านครับ
ผมต้องเร่งไฟหน่อย เห็นไหมด้านนี้เห็นไหม เห็นไหม
เห็นเกือบเต็มเกือบเต็มใบ
โอเคกดลงไปอันนี้ได้ไหม
ครึ่งใบ
โอเคไฟนี้ได้แล้วนะเต็มไฟแล้วโอเค
โอเค
เดี๋ยวให้เห็นหน่อย ลวกเลย ลวกไป นะครับ ลวกแล้วก็ยีเขาหน่อย ลวกเพื่อทำอะไรครับคุณกรณ์ ล้างสิ่งสกปรกแล้ว
ครับผมให้เส้นมันคลายตัวครับ
เพื่อความ คลายตัวด้วยแล้วด้วยความไม่มั่นใจด้วย
ครับผมเพื่อความสะอาดอีกทีหนึ่ง
โอเค ด้วยความสะอาดจริง พวกน้ำร้อน โอเคลวกก่อนเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันทิ้งมาสักแป๊บนึง โอเคอันนี้ก็รู้แล้วนะยี่ห้ออะไร โอเคครับ ต่อไป อันนี้สำคัญก็มีหลายอย่างเลยนะ วันนี้ มีพริกกับกระเทียมนะครับก็เป็นพริกจินดาหั่นเอานะครับหรือตำก็ได้ ผมชอบหั่นนะครับแล้วก็กระเทียมตบแล้วก็สับหยาบๆโอเคครับ
สวัสดีคนดูแปดสิบห้าท่านครับ
ครับผม แล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็ถั่วงอก นะครับ กะหล่ำปีก็หั่นเป็นสามเหลี่ยม นะครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กเกินไป นะครับแล้วก็ถั่วงอกนะครับใช้ไม่ต้องเยอะครับ ผักโรยก็จะมีมีชีฟ้าแดงแล้วก็ต้นหอมนะครับหั่นใหญ่ๆหน่อยนะครับจะได้ หั่นใหญ่นิดนึงนะครับจะได้ ดูมีสีสันน่ากิน ส่วนเนื้อสัตว์เราก็จะมีนะครับ กุ้งปลาหมึกหมูไก่นะครับ กุ้งปลาหมึกหมูไก่นะครับผมโอเค อ่าเส้นก็ คลายตัวเรียบร้อย คุณคณพัฒน์ครับเส้นคลายตัวเรียบร้อยนะฮะ
ครับผมอ่านี้เราพร้อมที่จะเริ่มผัดได้แล้วใช่ไหม
พร้อมยังโอเค อันนี้จะเป็นสูตรของผมนะ คือผมจะผัดไม่นาน
ครับผม
เอาน้ำออกก่อนอันดับแรก ใส่ลงไปในนี้ เส้นเรียบร้อยเราดึง ออกไป นะครับ เดี๋ยวลงไปเลย โอเครอเขาคลายร้อนสักครู่ นะฮะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลย ครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปด้วยกันหมดนะ สุกแล้ว
เนื้อสัตว์เราสุกสุกมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับสุกแล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลย สิ่งที่เราจะไม่ใส่สองอย่างก็คือ สองอย่างนี้นะครับใส่ทีหลัง
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสี่ท่านนะครับ
พริกกระเทียมเนี่ยครับใส่ไปเลย สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสี่ท่านด้วยครับ โอเค ผมก็จะตั้งกระทะนะครับ ทีนี้ ต่อไปผมจะปรุงรส ผมก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยนะครับ หนึ่งกระบวย เส้นครึ่งโลนะครับ ก็ประมาณสอง portion นะ ครึ่งโลนี่สอง portion หรือสาม portion
ประมาณสามได้นะครับ
สามนะโอเค
อาจจะสามหรือมากกว่าสวัสดีคนดูสองร้อยยี่สิบเอ็ดท่านครับ
สวัสดีคนดูสองร้อยยี่สิบเอ็ดท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับผมแม็กครับผมโกเล็กสุกี้ฮ่องกงสาขาศาลายานะครับสดจากโกเล็กสุกี้ฮ่องกงสาขาศาลายานะครับผม โอเคใส่น้ำมันหอยไปแล้วนะ ใส่ซีอิ๊วขาว ไปหนึ่งกระบวยครึ่ง โอเค อันนี้คุณกรพัฒน์แนะนำมา เรียกอะไร
ฮอนดาชิครับ
คอนตาชิเดี๋ยวผมมาแล้วครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนต่อไปผมจะใส่น้ำตาลนะ น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนโต๊ะนะอันนี้เราเยอะอยู่ โอเค
อย่าอย่าดูผิดนะครับน้ำตาลทรายแน่นะครับ
แล้วก็ น้ำตาลทรายครับแล้วก็เป็นผงผงอะไรฮะ
ฮอนดาชิครับ
ฮอนตาชิเพิ่มเข้าไป
ฮอนดาชิ
ฮอนดาชิของฮอนดาชิเพิ่มเข้าไปนิดเดียว
ผงปลาแห้ง
โอเค จบ จบพิธี พูดนะครับ คือคุณวรพัฒน์ครับสีสีสีของเส้นเส้นหมี่อ่ะเขา เออเส้นยากิโซบะนะ เขาไม่ค่อยเข้มใช่ไหมผมจะใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงครับผมโอเค
ทางบ้านถามว่าเมนูอะไรครับเชฟ
เป็นเมนูยากิโซบะครับผมยากิโซบะที่ ผัดด้วยกระทะตาตีมือนะฮะแบบตุ้มเดียวนะครับ ผัดแป๊บเดียวนะครับร้อนเร็วร้อนแรงร้อนไวครับตุ้มเดียวนะครับเดี๋ยวเป็นไฟแดงด้วยนะครับใส่ของทุกอย่างรวมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำซุปนะครับ ขอน้ำซุปก่อน โอเค น้ำซุปก็ใส่แค่ครึ่งกระบวยนะครับใส่ลงไป นะครับ โอเค ทีนี้ตั้งกระทะเลยครับ เก็บของ แค่ของว่าจะพอใช้ ผักสองอย่าง ลงไปได้เลย โอเค ผมจะตั้งกระทะแล้วนะครับ ผมจะจุดกระทะแล้วนะครับ นี่เราเอานี่ออก
อ๋อผมนึกว่าจะใส่ทั้งทั้งโบเลยครับ
เทคนิคที่ผมอยากให้คุณปอนถามไง คุณปอนไม่ค่อยถามผมอะ
ครับผมกำลังตั้งใจฟังครับผมอยากอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาครับเมนูแรก ของ
นี่นะ
ของคุณแม็กที่ทำขายครับ
ก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ ทำไปรอบๆให้น้ำมันเขาเรียกว่าร้อนแล้วก็ผิวเขามันก่อน ทำด้วยกระทะตาตีคือร้อนเร็วร้อนแรงร้อนไวนะครับน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับเอาออก เนี่ย
แล้วทำไมถึงมาเป็นเมนูต้องเป็นเมนูเนี้ยครับยากิโซบะที่ต้องเป็นเมนูแรกที่ขาย
ก็คือปกติผมนั่งขายแล้วมันก็เงียบๆไงมันไม่มีความโช้งเช้งไม่ตุ้มไม่ตามคนก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่ซื้อของเลย
มันไม่น่าสนใจเหรอครับ
ไม่น่าสนใจผมก็เลยมาขายแบบนี้ อันนี้เป็นเมนูแรกเลยคุณปรพัฒน์น่าจะดึงอันนี้ออกไปนิดนึง
อืม
ได้เพราะว่าผมว่าเขาอุ้มเดียวอ่ะ อ่าโอเคได้ไหม
ได้ครับ
เอาเราเอาแล้วนะคุณปรพัฒน์ระวังหน้าไหม้นะ
โอ้โหครับผม
โอเค
ผมดึงกล้องอีกนิดนึงดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ห้าสี่สามสองหนึ่งลง
สวัสดีคนดูสามร้อยยี่สิบสามท่านครับ
คนดูสามร้อยยี่สิบสามท่านครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ลงไปแล้วรีบคลุกเลย รีบคลุกเลยรีบคลุกเลย คลุกให้เข้ากัน ผัก ผักนี่ลงไป ผักให้เขาเร็วๆอย่าไปผัดนานเดี๋ยวเส้นเขาเละ ผัดนะ ผัดนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เนี่ยจะเสร็จแล้วผมรอกระหล่ำปีพระสุกเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ท่าท่านี้เลยนะครับผัดตั้งแต่วันแรกท่านี้เลยฮะ
หน้านี้เลยเนี่ย ผัดแบบนี้แหละ ลูกค้าก็ยืนดูต่อคิวยาวไม่หยุดอ่ะ ผมก็ทำคนเดียวนะ
ขอทำคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ทำคนเดียวเลย หั่นของทำของเสร็จแล้วก็แพ็คของใส่กล่อง ค่อยๆไป ยากิโซบะ นะ
เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยสวยงามครับผมเราต้องลองชิมมามา
เป็นไง ชิมดิครับ ต้องลองชิมเข้ามาข้างในเลยนี่มาชิมด้วยกัน ไม่เป็นไร
ลองลองมาข้าว
มา น้องขอต้มหน่อย ขอตะเกียบสองคู่ด้วย อ่า ลองชิมเลย ไม่อร่อยไม่อร่อยให้เตะ
เตะใครครับ
เตะผมนี่แหละ
นะครับ
เอาครับ คุณกรณ์ชิมก่อนเลย
ครับ เอาได้ครับ
อ่า
ขอลองขอลอง
อ่าคุณกรณ์ชิมเลย
ลองเส้นก่อนนะครับ
อ่าเป็นไง
ยังไม่ได้ชิมเลยครับ
โอเค เราอยู่ที่ไหนเนี่ยสดจากตัวเล็ก
อยู่ที่สดจากโกเล็กสุกี้ฮ่องกงศาลายาครับผม ซอยเก้าครับ อืม
ไง
รสชาตินัวเลยครับ
อุ๊ยขอโทษขอโทษ
เส้นเขาดีนะ
นั่นเลย เป็นไง
อร่อยครับอร่อย คุณแม็กลองคุณแม็กลองว่าเป็นรสชาติ รสชาติใช่หรือเปล่าเหมือนที่ทำมาแรก
อืม
เป็นไงครับย้อน ภาพตัดไปที่วันแรกเลยไหมฮะ ช่วยเล่าช่วยเล่าหน่อยนะครับวันแรกนี่เป็นยังไงบ้างความรู้สึก จากวันแรกถึงวันนี้เนี่ย
รสเดิมเลย รสเดิม ก็คือมันรสเดิมจริงๆรสชาตินี้เลย
รสชาตินี้เลยนะฮะ
แล้วอร่อยมากนะคือมันจะมีความเผ็ด
กินกินแล้ว
จะมีความเผ็ดเล็กน้อย แล้วหอมแล้วผมตุ้มเดียวอ่ะคุณกรณ์เข้าใจป่ะทุกอย่างสุกมาแล้วอ่ะ มันตุ้มเดียวแล้วมันก็คลุกเคล้าไว้เข้ากันแล้วมันก็มีกลิ่นกระทะ เข้าเนื้อไปหมดทุกอย่างเลย อร่อยไหม
อร่อยครับ
ไม่ต้องไปผัดนานแบบไข่ก็ไม่มีนะเนี่ย
ทำมานานไหมอันนี้ ถึงจะมาเปลี่ยนเป็น ขายสุกี้
เขาขายไปจนกว่าแบบอยู่ดีๆก็ไม่มีคนอ่ะเพราะว่ามันหลังกินเจนะ คนเขาไม่นิยมแล้ว
อ๋อเป็นเทศกาลกินเจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เราก็เลยมามาขายสุกี้ อืม อร่อยมากนะ ชิมไหมลองชิมดู
มาลองลอง
พูดเลยเดี๋ยวส่งมาให้คุยเนี่ย
ขอชิมก่อน
ชิมก่อนเลย เอาอีกคิดอีกกินผักก็ได้ผักก็อร่อยนะ อร่อยไหม เห็นไหม
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยครับ อร่อยครับ
อ่าแม็กมีอะไรอยากจะ ฝากทางบ้านหน่อยไหมครับ
ก็จะบอกว่าเมนูนี้ก็ขายได้นะ
ทำขายได้เนาะ
ทำขายได้เดี๋ยวนี้คนนิยมกินกินยากิโซบะนะอืมแต่ว่าเส้นอ่ะ อันนี้เส้นอย่างนี้ดีนะเขาไม่ขาด
ดีไหมโอเคไหม
มีใครอยากกินโซบะยาขอโทษนะครับขอขออภัยขอนิดนึง มีใครอยากกินยากิโซบะไหมครับเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ จริงๆ
ที่ร้านนี้มีทำขายครับเมนูนี้ยากิโซบะ
ไม่เราไม่ได้ทำขายอาหารที่เราเนี่ยเรามาทำเนี่ย portion อย่างเงี้ยเราขายไม่ได้อยู่แล้ว เรามาทำที่บ้านอ่ะ บ้านลูกค้าอืม
ทำทานเองอ่า
ใช่ทำทานเองแต่ถ้าเกิดว่าจะไปทำขายเป็นเยอะๆอย่างนี้ก็ทำได้นะอืม
เหมาะกว่านะ
ประยุกต์เอานะครับก็วันนี้ไปก่อนนะคุณกรณ์
โอเคครับผม
ก็วันนี้ขอบคุณ คนดูกี่คนไม่รู้ สวัสดีคนดูร้อยสิบหกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะ
อ่าวันนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็รบกวนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจโกเล็กสุกี้ด้วยนะครับ
ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
อร่อยนะ อ่าอร่อยมากนะ ดูย้อนหลังกันได้นะ
ใส่ผลใส่ผลของฮอนดาชิไปด้วย
ครับ
เว้ยมันรสชาติเขาเนี่ยมันแตกต่างมัน
นูอูมามิเลย
มันนัวไหมมันนัวไหม
นัวเลยครับอูมามิแต่ว่าใกล้กัน เขามีความใกล้กับรสดีแต่ว่าอร่อยกว่า มีกลิ่นปลาเพราะว่ารสดีจะเป็นกลิ่นไก่กลิ่นหมูนะ
ไม่ ก็แพงกว่าด้วยนะ
แพงกว่าเยอะเลย ปิดได้เลยน้อง ครับ
ยังไม่ปิดละ
ไม่เป็นไร อันนี้อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะ รสชาตินี้ ลูกค้าเหรอ
สั่งแล้ว